โรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้ว ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงบ่อแก้ว หมู่ 10 ตำบลอีตื้อ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 98 คน แบ่งเป็นชั้นอนุบาล 22 คน ประถมศึกษา 53 คน มัธยมศึกษา 23 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 11 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน รวมทั้งหมด 14 คน โรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้ว เป็นสถานศึกษาที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม โดยมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ภายใต้การดำเนินงานทั้ง 4 ด้านหลัก และวิสัยทัศน์ มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ผู้เรียนมีคุณธรรม และทักษะตามศตวรรษที่ 21 ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้ และมีความสุข ด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้ว ให้ความสำคัญสูงสุดกับการพัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น และยุคสมัย ส่งเสริมโครงการ อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ตลอดจนโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการเรียนรู้ตลอดชีวิต พร้อมทั้งสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น การแข่งขันทางวิชาการ กีฬา การเรียนรู้นอกห้องเรียน และกิจกรรมจิตอาสา เพื่อให้เด็กทุกคนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้ว บริหารงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน มีการวางแผนการใช้จ่ายตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างรอบคอบ โดยยึดหลักความคุ้มค่าและความจำเป็น ตลอดจนการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อร่วมพัฒนาโรงเรียนให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนทุกคน ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้ว มุ่งเน้นการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีการจัดอบรม พัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ใช้ระบบการประเมินผลและการสร้างแรงจูงใจ เพื่อให้บุคลากรทุกคนมีความสุขในการทำงาน และมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาโรงเรียน รวมทั้งปลูกฝังวัฒนธรรมองค์กรแห่งความร่วมมือ ความสามัคคี และจิตบริการ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้ว จัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย มีการดูแลอาคารสถานที่อุปกรณ์ และระบบสาธารณูปโภคอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งครู ผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรท้องถิ่น รวมทั้งสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของโรงเรียนผ่านกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และงานบริการชุมชน เพื่อให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ของทุกคน โรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้ว มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้คำขวัญ นัตถิวิชชาสมังธนัง ต่อทรัพย์ใดเสมอด้วยปัญญาย่อมไม่มี เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรม และพร้อมสู่อนาคตที่มั่นคง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้ว ยินดีน้อมรับคำติชม และจะนำไปพัฒนางานต่อไป ขอบคุณครับ